สวัสดีแฟนๆ ฮอตสกอร์ทุกท่านครับ กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งนะครับ กับทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทักแชทกันมาได้เลยครับ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ ค่ำคืนนี้ยังมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ที่น่าสนใจ ไบรตันทีมอันดับ สิบห้า จะเปิดบ้านต้อนรับปืนใหญ่ “อาร์เซนอล” ทีมอันดับ เก้า เจ้าถิ่นต้องการชัยชนะอย่างยิ่งครับ เพราะมีแต้มเหนือโซนตกชั้นอยู่แค่ สอง คะแนนเท่านั้น เกมนี้พวกเขาฝากความหวังไว้กับนิวโมเปและเรโดทอสซา เจอกับ “อาร์เซนอล” ที่นัดล่าสุดครับ บุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ศูนย์ประตูต่อสาม ดาวิดลุยติดโทษแบนครับ จากใบแดงในเกมล่าสุด รวมไปถึงกรานิตชาก้าที่มีการบาดเจ็บนะครับ ขณะที่แนวรุกคาดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนครับ อเล็กซองลากาเซตรวมถึงนิโคลาเปเป้ที่ไม่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงในเกมล่าสุด น่าจะได้ลงในค่ำคืนนี้ครับ ขณะที่โอมาเมยองยังเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเช่นเคย อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่าชื่อชั้น “อาร์เซนอล” จะใหญ่กว่า แต่สถิติการเจอกันในลีก สี่ นัดหลังสุดครับ ไบรตันไม่เคยแพ้เลยครับ และเกมเลกแรกก็สามารถบุกไปชนะ “อาร์เซนอล” ได้ถึงถิ่นด้วย ค่ำคืนนี้ผมจึงมองว่าไบรตันที่ต้องการชัยชนะเพื่อดิ้นรนหนีตกชั้น จะมีแต้มอย่างแน่นอนในถิ่น จะ หนึ่ง หรือ สาม เท่านั้นครับ ค่ำคืนนี้ผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Okay. Yeah.